จัดไปครับสามตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม้เลือกเชียร์เหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านโกเตนเบิร์กครับวันนี้เปิดบ้านด้านมอนบี้ครับคู่แรกได้เชียร์ไปทางเยือนมอนบี้ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าร้อนแรงมากครับเพราะเกมเยือนเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดครับแต่ต่างด้านโกเตนเบิร์กครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยนะครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงนะครับแต่ฟอร์มช่วงนี้ครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ามอนบี้ครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่มอนบี้ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านบาเซิลครับวันนี้เปิดบ้านด้านอีเวนดอนครับคู่นี้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านบาเซิลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าได้เล่นในทีมตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยยิมเกมในบ้านเดี๋ยวพวกเขาไม่แพ้กันไปแล้วห้าเกมติดครับทางด้านอีเวนดอนครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับเพราะห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวชนะมาแค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าบาเซิลครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเม็ดสองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บาเซิลได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกมาเจ็ดวันติดๆแล้วนะครับสรุปสองทีมนี้ครับชอบทางด้านมอนบี้แล้วก็บาเซิลครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานหลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลในความสุขสวัสดีครับ